หญ้าหยังครับที่มันกินนะครับ
หญ้านี่ ยังก็มีกินนี่สีม่วงอะไรกะ มี ใบกล้วยก็ได้ใบไผ่ก็ได้ หญ้าค่าก็มี
ครับ อ๋อครับ
ครับหญ้าค่าก็ได้ แล้วก็ พวก ใบอ้อย
ครับ
แล้วก็นี่เปียพวกหญ้างัวหญ้าควายเขาเนี่ยหาง่ายครับบ่ได้ใส่
อ๋อครับ หญ้าหยังก็ได้แม่นบ่ครับเนี่ย
ครับขอแต่ว่าเป็นหญ้าที่ปลอดภัยปลอดสาร
ครับ
ครับขั้นไปเกี่ยวซุ่มซี่ซุ่มหากระตายเบิดคอก
โอ้อันยาฆ่าหญ้านี่บ่ได้
ครับบ่ได้ครับเป็น
ครับ
อันตราย กับสัตว์ พูดแท้เด้ของเขา เป็นตาเอาแท้ของเพื่อน ใจวนเวียนเพื่อนบ่ห่าง เห็นน้ำทางคิดอยากเว้าตาผัวเจ้านั้นบ่เพลอ ใจเอ้ยใจ ให้มึงอดไว้เด้ออย่าเปิดเผลอไผ่ ขันผัวเผลอยำใด จังคอยไปเอ้ยเป็นแมวเป่าเอ้ย
สวัสดีครับวันนี้ผมสิพามาเบิ่งฟาร์มตั๊กแตนนะครับสวัสดีครับพ่อ
ครับสวัสดีครับ
ครับ
พรชัยฟาร์มครับ พิกัดกายุบ้านนาตะกางตำบลบะฮีอำเภอพะนาจังหวัดสกลนคร
ครับ
ครับ
เลี้ยงมาโดนแล้วบ่ครับตั๊กแตนนะครับ
ครับการเริ่มต้นมาเริ่ม เข้าสู่ธุรกิจนี่ก็ ประมาณเดือนหนึ่งแหละครับ
ครับเดี๋ยวเปิดค่าเข้าไปเบิ่งได้บ่ครับ
ครับพาเข้าไปเบิ้งครับฟาร์มนี่ก็คือฟาร์มใหญ่
ครับ
ตัวนี้ ฟาร์มแรกได้เดือนหนึ่งแล้วครับ
ครับ
พร้อมที่สิให้ไข่แล้ว คือไข่มันนี่2 โลครึ่งครับ ฟาร์มนี่
อ๋อมันบ่บินออกบ่ครับ
2 โลครึ่งคำนวณตัวก็ที่หลายเติบอยู่ มันก็บ่มีเวลาได้นับจักเทียว่ามันจักตัวเนาะ
ถึงแสนอยู่ครับเนี่ย
ครับก็หลายอยู่หลายแสนอยู่
อ๋อต้องถอดเกิบนะครับ
หลายแสนอยู่
โอ
ครับ
้
ตัวใหญ่พร้อมที่จะให้ไข่
ครับ
ครับ
รุ่นนี้ทอดก็ได้แล้วบ่ครับรุ่นนี้
ครับทอดได้อยู่ตั้งเสียดายครับตอนนี้กำลังอยู่ในช่วงขยายพันธุ์
ครับ
ครับขยายพันธุ์สู่ ให้พี่น้องผู้ใดอยากเลี้ยง อยากทำธุรกิจเสริม
ครับ
ครับกับ มาติดต่อมา เรียนรู้ได้
ครับ
ครับเป็นศูนย์เรียนรู้ ครับการให้ยาให้ยูมันก็บ่ยากครับ2 มื้อ ก็ทำความสะอาดขี้เท่านึง
ครับ หญ้าหยังครับที่มันกินนะครับ
หญ้านี่ อย่างก็เมื่อกี้นี่สีม่วงอะไรก็ มี ใบกล้วยก็ได้ใบไผ่ก็ได้ หญ้าคาก็มี
ครับ อ๋อครับ
ครับหญ้าคาก็ได้ แล้วก็ พวก ใบอ้อย
ครับ
แล้วก็นี่เปียพวกหญ้างัวหญ้าควายเขาเนี่ยหาง่ายครับบ่ได้ใส่
อ๋อครับ หญ้าหยังก็ได้แม่นบ่ครับนี่
ครับขอแต่ว่าเป็นหญ้าที่ปลอดภัยปลอดสาร
ครับ
ครับขั้นไปเกี่ยวซุ่มซี่ซุ่มหากระต่ายเบิดคอก
โอ้อันยาฆ่าหญ้านี่บ่ได้
ครับบ่ได้ครับเป็น
ครับ
อันตราย กับ
อืม
สัตว์
แสดงว่าหญ้านี่เรา
บ่กับสัตว์กับคน
บ่จำเป็นต้องซื้อเลยแม่นบ่ครับอาหาร
ครับบ่ได้ซื้อครับ
อ๋อครับ
เกี่ยวได้ ตามแหล่งต่างๆขอแต่ว่าให้ปลอดภัยปลอดสาร
ครับ
แล้วก็อยากให้ดี การเตรียม การสิเลี้ยงเราต้องมองหาแหล่งหญ้า
ครับ
แหล่งอาหารไว้ซะก่อน
อืม
ใจ อยากทำเป็นธุรกิจเสริมหรือเป็นธุรกิจหลักก็แห่งดีครับเพราะว่าระยะมันสั้น
อืม
2 เดือนครับเห็นผล
2 เดือนแม่นบ่ครับ
ครับ2 เดือนนี้ก็คือกระจายรายได้เข้าสู่
ส่ำนี้อัน เดือนหนึ่งบ่ครับส่ำนี้
ครับ31 วันเป็นเดือนหนึงแล้วครับอีกประมาณจัก
อ๋อครับ
4-5 มื้อนี่ก็สิเริ่มไข่แล้ว
ครับ
ครับนี่คือฟาร์มใหญ่
ครับโล
แล้วก็มีอีกฟาร์มหนึ่งเป็นฟาร์มรอง
ครับ
ฟาร์มนั่นนี่ก็20 มื้อ
อืมโรงเรือนเด้ครับเราเฮ็ดจั่งใดครับโรงเรือนนี่
โรงเรียนนี่ แล้วแต่เฮาขนาดที่เฮาสิเลี้ยง ครับเฮาสิเลี้ยงขนาด5 ขีด เอาไข่มา5 ขีดนี่เฮาก็เฮ็ดอยู่ประมาณ2 คูณ 3ครับ2 คูณ 3 เมตร
ครับ
กว้าง2 เมตรยาว3 เมตร
ครับ
ครับสูงก็ประมาณ1.80 เมตร
ครับ
นั่นก็คือ5 ขีด
ครับ
ครับถ้าโลขึ้นจังซี่เฮาก็เฮ็ดคอกใหญ่จังซี่ครับโลขึ้นก็3 คูณ 5 3 คูณ
ครับ
5 เมตรมันจังบ่แออัด คันแออัดแน่ก็เฮาก็เฮ็ดคอนโดให้มันบ่ให้มันได้ขี่กัน
ครับ
มันก็จะหาไต่ น้ำดำอยู่นำหมู่นี่ล่ะมัน
ตัวนี้เฮ็ดเองบ่ครับหรือว่าอั่นซื้อมาสำเร็จครับตัวนี้
ครับเฮ็ดเองครับ
อ๋อ
เฮ็ดเองทำเองเฮ็ดแบบ ต้นทุนประหยัดครับใส่ไม้ไผ่ ใส่ไม้ไผ่กับไม้ยูคาเป็นหลักเป็นเสามัน
ครับ
ครับแล้วก็ไปซื้อผ้ามาแล้วก็ให้เขาไปหยิบ
อืม
ก็เป็นโครงสร้าง
ครับเป็นผ้ามุ้งบ่ครับหรือว่าผ้าหยังครับนี่
ครับผ้ามุ้งครับรุ่นดี
ครับ
ครับ10กับ10รุ่นดี ตอนนี้ใกล้จะโค้มกันแล้วครับโค้มกันไปหลายคู่แล้ว30 มื้อเริ่มอยากเป็นบ่าวเป็นสาวหาจีบกันแล้วเจ้านี่
ครับ ครับ
กำลังสิจับคู่กันแล้วมองหาแล้วสาวสวยๆกำลังสิเริ่มขี้เริ่มโค้มกันแล้ว
อืมครับ
จักน้อยก็คือเตรียมทรายครับเตรียมทรายเข้ามาให้วางไข่
เอาเวลาไข่นี่มันจะไข่จั่งใดครับเวลาไข่
เวลาไข่มันก็สิลงมาไข่ใส่ทรายครับมันก็สิถมไว้
ครับเราใส่ จั่งใดครับทรายมาเทบ่ครับ
ใส่เอาทรายเข้ามาครับเอาทรายเข้ามาให้เป็นกองเป็นกองไว้ ครับเอาทรายเข้ามาให้เป็นกองไว้ข้างๆนี่ละ บัดนี้มันก็สิ ลงมาไข่ครับลงมาวางไข่
อ๋อครับ
แล้วมันก็เคลียร์ถมไว้
จักมื้อครับมันเริ่มไข่นะครับ
ก็อายุมันประมาณ เดือนกับ5 วันนี่แหละครับเริ่
เดือนหนึ่งนี่ไข่เลยบ่ครับ
มจับ ครับหลังจากบ่ออกจากไข่แล้ว
อ๋อครับ
หลังจากบ่ออกจากไข่แล้วเฮามา ดูแลอยู่เดือนหนึ่งกับ5 มื้อนี่แหละก็สิเริ่มจับคู่กันแล้วก็
ครับ
หาเตรียมไส้เขาเลยนะครับ
ครับ
จากไข่แล้วนี่ถ้าหากเฮาเฮ็ดฟาร์มใหญ่จังซี่ เฮาก็ใช้เวลา3 มื้อเจ็บเทื่อนึงมันก็สิได้อยู่ประมาณขั้น2 โลครึ่งนี่ ก็ได้ประมาณ4 โลขึ้นไข่มัน
ต่อมื้อบ่ครับ
ครับต่อชุดที่เฮาเจ็บเฮาวางระยะไว้3 มื้อ
ครับ
แล้วก็เอาเจ็บเป็นหนึ่งคอกเฮาจะไปขยาย
ครับ
อีกคอกหนึ่งนะครับ
อ๋อคอกหนึ่งนี่เราเลี้ยงได้ประมาณเท่าไหร่ครับถ้าคอกรุ่นนี้ครับ
คอกรุ่นนี้นี่อยากให้พอดีพองามนี่2 โลพอดีครับไข่
ครับ
ใส่ไข่2 โลสิพอดีสิบ่แออัดปานใด ครับอันนี้ผมยังคำนวณวันถือก็เลยใส่คอก2 โล 5 ขีดไข่มันก็เลยอยากแน่นแน่จักหน่อย
ครับคอกส่ำมุ้งก็ได้อยู่บ่ครับ
คอกซ้ำมุงนอนเฮานี่ก็สิใส่ประมาณ2
ส่ำมุ้งนอน
ขีด
พอดีนะครับ
ครับ2 ขีด 3 ขีดสิบ่แออัด
เอามุ้งก็มาเย็บได้อยู่บ่ครับเราเอาผ้าอันนี้รองพื้นแล้วก็เอามุ้งเย็บเอานี่
ได้ครับ ครับเอามุ้งเฮ็ดเอาก็ได้ครับ หยิบเอาผ้านี่มาหยิบใส่ตั้งใต้
ครับได้คือกันเนาะ
แต่ว่าต้องใส่สีพร้อมด้วยครับคันสิเปิดดูเขาออกในตั๊กแตนนี่ไปกินเขาก็เจ้าเบิด
ครับ พันธุ์หยังครับที่เลี้ยงเนี่ยครับ
ปาทังก้าโมจีน
ตั๊กแตนปาทังก้าโมจีนบ่ซื้อมันเป็นผสมของตั๊กแตนไทยนะมันเป็นตัวใหญ่ๆมันก็ใช้เวลาโดน
อ๋อครับ
สวมสิไข่
ครับ
อันนี้มันสิใช้เวลาแค่2 เดือน เวลาเก็บผลผลิตมัน
ครับ
ครับมันก็ เห็นผลผลิตได้ไวครับสร้างฟาร์มขยายฟาร์มได้ไว
ครับ ครับ
ครับตอนนี้กำลัง เป็นอยู่ในการธุรกิจที่คนมองหาที่ทำธุรกิจได้รวดเร็วครับ
ครับ ตั๊กแตนบ้านเฮาเด้ครับมาเลี้ยงได้อยู่บ่ครับ
ก็ได้อยู่ครับตั๊กแตนบ้านเฮาก็ได้อยู่แต่ว่ามันต้องใช้เวลาการวางไข่การขยายพันธุ์มันช้า
มันโดนเนาะครับ
ครับมันโดนแต่ว่ามันก็อยู่อายุมันก็อยู่ได้โดนอยู่แต่มันหัง
งานใหญ่บ่ครับ
มันนั่นไข่
อ๋อครับ
ครับมันสินั่นไข่ จากอันนี้มันเดือนหนึ่งมันไข่ ตัวนั้นมันก็สิประมาณ 2-3 เดือนมันยังสิไข่
ครับ
เพิ่นเฮาสิ เริ่มเลี้ยงเฮาก็ ขั้นแรกๆเลยก็ต้องมองหาหญ้าก่อนครับมองหาหญ้าไว้นำครับมองหาหญ้าว่ามีหม่องพ่อเอาหญ้ามาได้บ่มีป่ากล้วยบ่คันมีป่ากล้วยนี่ก็โอเคขั้นแรกขั้นเบื้องต้น
หญ้า คอกบ่ครับ ครับ ใบกล้วยนี่ก็กินเนาะ
ครับใบกล้วยนี่กินดีครับ
อ๋อครับ
ใบกล้วยนี่ก็กินดีแล้วก้อนหญ้าเฮาสิใหญ่แล้วก็ คันเฮาเลี้ยงบ่หลายจังซี่เฮาก็ไปเอาน้ำไร่น้ำนาเฮาก็ได้แต่ว่าจะไปน้ำนาผู้อื่นก็ที่เพิ่นฉีดยา
บัดนี้อั่นเราเลี้ยงนี่อยู่กลางแจ้งได้อยู่บ่ครับ
ครับก็คือ ปกติแล้ว คันเลี้ยงอยู่กลางเดือนแห่งดีแต่ว่าเขาต้องใส่ผ้ายางคลุม
ครับ
ครับผ้ายางคลุมกันฝน
อืมบ่มักน้ำบ่ครับ
ครับบ่มักน้ำครับคันมีน้ำมันสิมีความชื้นขึ้น
อืม ครับ
ขี้มันสิเน่าขึ้นมันสิเป็นกรดแก๊สแล้วก็ตั๊กแตนเฮาสิบ่แข็งแรงแล้วก็สิตาย มันก็สิบ่ตายทีละหลายดอกแต่ว่ามันก็สิ นอกขี้มันเหม็น
ครับ ขี้มันนี่เราต้องเก็บคือมือบ่ครับ
ครับเก็บซุมื้อครับจังคอกนี่เก็บได้มื้อละถุงปุ๋ยกลัวบ่นี้เนี่ยคอก 2 โล
ครับ
5 ขีดเนี่ย เก็บขี้มัน2 วันเก็บครั้งหนึ่งทำความสะอาดขี้แต่ว่าคันเฮ็ดซุมื้อก็บ่ได้มันเมื่อย
ครับ ครับ
เฮ็ด2 มื้อ
อืม
แล้วก็มื้อที่3ก็มา เอาออกคันบ่ออกเนี่ยมันสิหลายมันทับถม
ครับ อืม
แล้วก็มันสิเกิดกรดแก๊สมันเน่า
ครับมันมีศัตรูหยังอีกบ่ครับนี่เราเลี้ยงไปนี่
ครับศัตรูสำคัญที่สุดของตั๊กแตนก็คือมด
อ๋อครับ
ครับระวังมด บ่ให้มดเข้าน้ำผาเฮานี่ละส่วนมากมันสิซี่เข้าน้ำผานี่
ครับ
คือที่เฮาเอาอิหยังเข้าออก มันไปหะกับพื้นนี่ขาดมดกับมูลเข้ามาหันละ
ครับ
ถ้ามดเข้านี่ก็เรียบร้อย มันสิคอยจ่อคอยกินขยายคันมดมาขยายรังอยู่ในนี่ ก็สิเป็นคอกของมดเลยสิบ่เป็นคอกตั๊กแตน
ครับ อ๋อถ้ามีมดนี่
ต้องดูแลครับ
มันสิกัดแม่นบ่ครับ
ครับมันสิกัดตั๊กแตนช่วงตัวเล็กๆนี่มันสิอันตราย
อ๋อ ครับ
ช่วงบ่ใหม่ๆได้อาทิตย์หนึงเนี่ย
ครับ
โตมาก็ไก่
เฮาต้องเบิ่งดูๆมันเบิ่งมดนี่แหละคันมีมดฟ้าวกำจัดออกเลย
ครับ
ครับอย่าให้มีมดอยู่ในคอกแล้วก็ความชื้นแห้งก็บ่ได้ต้องพยายาม อย่าให้น้ำเข้าในผานี่มันจะมีความชื้นแล้วมันจะเฮ็ดให้หญ้าเน่าขี้เน่า
ครับ
เกิดกรดแก๊สได้
ครับ เอาเป็นหยังคือเลือกเลี้ยงตั๊กแตนครับ
ครับเพราะว่าผมมองหาเบิ่งแล้วว่าตัวนี้มัน เป็นธุรกิจที่รวดเร็ว2 เดือนนี่ก็รู้ผลแล้วครับการขยายจากฟาร์มหนึ่งอย่างสี่เป็น10ฟาร์มเลยครับระยะ2 เดือนถ้าหากว่าเฮาบ่มีคนมาแบ่งปันทางไข่ทางหยังไปคันเฮาเอาไข่ของเฮาไปขยายเองก็สิได้เป็น10ฟาร์ม
อ๋อครับ ครับ ครับ
ขยายได้รวดเร็วภายใน2 เดือนแล้วก็คันสมมุติว่าเฮามีคนมาขอแบ่งปัน
ครับ
เอาไข่เอาหยังไปนี่ก็เป็น รายได้เสริมอีกไปอย่างหนึ่ง
ครับ
ครับหลังจากขายตัว แล้วก็ แบ่งปันไข่ให้เขาเจ้าไปเลี้ยงไปเพาะพันธุ์
ครับ
ขยายไปเรื่อยๆบ่ตันครับทั้งเลี้ยงทั้งตัวทั้งนี่กับตลาดบ่ตันครับตอนนี้โลละ500หาซื้อตัวยังหายากอยู่ครับอยู่นี่
ครับตัวนี้หาซื้อบ่ได้เลยแม่นบ่ครับเดี๋ยวนี้
ครับเพราะว่าต่างคนก็ต่างอยากขยายพันธุ์
ครับ
อยากขยายพันธุ์เลี้ยงแล้วก็ เฮ็ดเป็นขยายคอกขยายพันธุ์เขาก็เลยรักษาตัวไว้ก่อน
ครับ
พุ่นละกว่าอายุมันได้ประมาณ65มื้อ
ครับ
เขาก็สิโละตัวนั่นแหละจังสิได้ตัวมันเป็น
ครับ มันมีตายอยู่บ่ครับเราเลี้ยงไปนี่ครับ
ก็มีตายแน่ธรรมดาครับการทำความสะอาดขี้แต่ละเที่ยก็
ครับ
มีแน่อยู่ตายลางเที่ยก็6-7ตัวพุ่นละก็บ่ต้องตกใจการ
ครับ
ลางเที่ยมันก็กัดกันเองคัน หญ้าบ่เพียงพอจังซี่
ครับ
มันก็ตัวใดลางเที่ยมันก็ถอดคราบ
อืม
ครับมันทายคราบเรื่อย ส่วนที่เป็น ส่วนมันที่เป็น บ่าวเป็นสาวเนี่ยนี่ถอดคราบอยู่4เที่ยครับอาทิตย์ละเที่ย
โอ้
มันทายคราบ
ครับ
คือคนนี่คันทายคราบได้ก็สิดีอยู่มันสิรอไปเรื่อยๆ
ครับ อืมครับ อืมครับมีคนท้วงอยู่ครับมาเลี้ยงตั๊กแตนนะครับ
มีอยู่ครับเขาเจ้าว่าสิไปขายไสว่าซั่นเขาเจ้าว่า
ครับ
เลี้ยงแล้วสิไปขายไสละไงว่าซั่น
อืม
แต่เดี๋ยวนี้มาหาถามซื้อ ตัวมันนำผม
ตัวละแสนก็มี
ตัวละแสนก็บ่มีให้เพราะว่าตอนนี้ผมกำลังต้องการอยากขยายสายพันธุ์
ครับ
อยากขยายคอก
ครับ
ครับหรือว่า ตอนนี้คอกนี้ก็สิ ขยายไข่ได้อยู่ประมาณ 30-40 โล
ครับ
ขั้นต่ำอันนี้คือขั้นต่ำ
อืม
เมื่อวันที่20ครับสิเริ่มเจ็บไข่แต่ว่าไข่มันนั่นออเดอร์เนี่ย เต็มแล้วครับตอนนี้
อืมครับอายุมันนี่มันได้เท่าไหร่ครับอายุ เราเลี้ยงไปนี่
อา ยุของตั๊กแตนนี่สิอยู่ประมาณ65 ถึง 70 วัน
ครับ
ครับทางว่าอากาศมันครึ้มๆจังซี่ มันก็สิยืดเวลาไปอีกเพราะว่ามันคันมันบ่ไข่ คันบ่ไข่หลาย มันก็อยู่ได้โดน
ครับ
เป็น70กว่ามื้อ
อืมแล้วมันก็ตายบ่ครับอันนี้
ครับแล้วมันก็สิเบิดอายุของมัน
อ๋อ
ส่วนมันสิตายเฮาก็ได้ไข่มันไปขยายได้หลายแล้วครับ
อันนี้เราก็ขายเป็นอันตั๊กแตนทอดบ่ครับอันนี้
40-50 โลแล้ว ครับ รอมันสิเบิดอายุเฮาก็ จับตัว ไป
จับขายตัว
จับตัวไปขาย
อ๋อ ครับ
ครับถ้าหากแฟนเพจหรือว่าผู้ติดตามทุกท่านต้องการ อยากศึกษาอยากเลี้ยงครับเขามาได้ครับ
ครับ
มา ติดต่อเขามาที่เบอร์โทร พรชัยฟาร์ม 092
ครับ
937
ครับ
9711
ครับ
แล้วก็อีกเบอร์หนึ่งครับข้าเจ้าผมมาอยู่กับเบอร์แฟนผมอีก
ครับ
087 262 3277 ครับยินดีต้อนรับทุกท่าน
ครับ
เดี๋ยวสิมาเบิ่งอยู่
มาเบิ่งก่อนก็ได้ครับพี่น้อง คันถืกอกถืกใจก็จัง สั่งจองทั้งไข่ แล้วก็ไปขยายพันธุ์ไปเลี้ยง
ครับ
รับรองว่าธุรกิจตัวนี้ บ่เฮ็ดให้พี่น้องผิดหวังแน่นอนครับพี่น้อง
ครับ
ก่อนนี่เป็นพระเอกหมอลำครับเพราะว่าอยู่ในวงนั้นมีผมผู้เดียวผู้ชายที่รอกว่าหมู่ <laughs>
คณะหยังคณะหยัง
แต่ก่อนนี่แถวๆทางสกลนครเฮานี่ก็คือที่พ่อรู้จักอยู่ดอก
ครับ
คณะเพชรดอกจานครับพี่น้องลำเพลิน้ซิ่งเพชรดอก
โอ ครับ
อันนี้ล่ะหัวหน้าวงเจ้าของ
จาน
ครับ
วงครับ
แต่ก่อนแต่พุละยุคขึ้น20-30 ปีขึ้นหลังแต่ลูกสาวยังน้อยๆตอนนี้ลูกสาวก็30 กว่าปีแล้วแต่ลูกสาวบ่ได้เกิดพอเนาะ
ครับ อืมครับลองรำให้ฟังจากก่อนนะครับ
เอาพรศักดิ์นะพรศักดิ์นะ
ล่ำบ่ จักเล็กจักน้อยเนาะพี่น้องมันก็มาตะโดนแล้วล่ะเพราะว่ามันก็
ครับ ครับ
สิจำได้บ่ล่ะ
จำได้แน่บ่ได้แน่ละเพราะเป็นเบื้องต้น
ครับ
<laughs> พูดแท้เด้ของเขา เป็นตาเอาแท้ของเพื่อน ใจวนเวียนเพื่อนบ่ห่าง เห็นน้ำทางคิดอยากเว้าตาผัวเจ้านั้นบ่เพลอ ใจเอ้ยใจ ให้มึงอดไว้เด้ออย่าเปิดเผือไผ่ ขันผัวเพลอย่ำใด จังคอยไปเอ้ยเป็นแมวเป่าเอ้ย
อ่า <laughs> โอ้ครับ
<laughs> เผลอบ่เผลอก็มาได้เด้อครับพี่น้องเด้อมาเบิ่งฟาร์ม ขอฝากไว้ครับพรชัยฟาร์ม
มาเดี๋ยวสิลองแล้วลองให้ฟังในฟรีเป็นบ่
มาแล้วก็ฟังก่อนลำก่อนหนึ่งก่อนจังเลาะเบิ่งฟาร์มก็ได้ครับพี่น้อง
ครับเออ
มีคาราโอเกะพร้อม
ครับสำหรับวันนี้ก็ขอบคุณพ่อหลายนะครับขอบคุณผู้รับชมฝากกดติดตามเพื่อจะมีคลิปใหม่ๆครับ
ครับก็ขอฝากให้ด้วยครับเด้อครับพรชัยฟาร์ม
ขอบคุณครับผม